สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามานำเสนอกระบะสี่ประตูนะคะ รถครอบครัวเลยค่ะทุกท่าน ห้องโดยสารก็กว้างนะคะ ส่วนด้านหลังบรรทุกได้อีกด้วยค่ะ สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวนะคะ ราคาก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถกระบะสวยๆ Isuzu D-Max Gear Auto นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ค่ะ ปี ศูนย์สาม นะคะ รถสวยเป็นรถบ้านแท้ออกห้างค่ะ อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ ประวัติดีมีประกันรถค่ะ สวยเดิมๆ สีเดิม สภาพดีเยี่ยม หน้าเดิมท้ายเดิม ฝากระโปรงเดิม กระจกไม่มีแตกนะคะ สภาพเดิมๆโรงงานเลยค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีมากๆนะคะ เกียร์ โฟร์วิล ใช้งานได้ปกติ ขับขี่ได้สบายนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีเสียงดังค่ะ รถสวยดูดีมีเสน่ห์ออปชั่นใช้งานได้ครบนะคะ และราคาประหยัดค่ะทุกท่าน ดูช่วงล่างกันนะคะ คัสซีสวยค่ะ ภายในก็สวย ภายนอกก็สวยนะคะ สวยดูดีตลอดทั้งคันสมบูรณ์ทุกระบบ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยค่ะ สนใจดูรถได้ที่ ทาวน์โฮมหนึ่ง เส้นแม่โจ้ค่ะ เข้าเมืองเชียงใหม่นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรสอบถามเพิ่มเติม นัดดูรถ หรือว่าต้องการสอบถามเกี่ยวกับเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรไปคุยโดยตรงกันได้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ในคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ